มาแสงยังงี้ไม่ต้องได้อัดแล้ว My gosh มันมืดแล้ว อ้าว Shopee เด้งเฉย6 โมงส่งฟรี 10.10 ยังไม่หมดรีบเก็บด่วนโอ้โหวันนั้นแม่งไปใช้แม่งหมดก่อนไอ้ห่า ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับ PUBG Mobile ตอนที่ 20 ผมนั้นจะมาบอกว่า <laughs> ผมน่าจะไม่ได้เล่นแล้ว PUBG Mobile มันเล่นแล้วเพราะฉันเล่น Free Fire แล้วไงฉันต้องลบ PUBG มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไงเพราะว่า คนเรามันต้องแบบใจเดียวนะหลายใจไม่ได้ หลายใจมันก็หลายคนก็เหมือนเกมฮะ What the fuck ว่าผมจะจบ EP นี้เป็น EP 20 เพราะมันไม่มีอะไรน่าเล่นแล้วไง และอีกอย่างคือเราก็กากได้ไงเราแบบเราสุ่มไปเจอแต่เวลโหดๆเงี้ยมันก็ทำให้เราเสียกำลังใจในการเล่นไง แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากเล่นกับเกมนี้เพราะมันไม่คู่ควรแต่ถ้ามันอยากเล่นนะเดี๋ยวมันก็มาเล่นเอง ไงแรปแรปแรปซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นส่งท้าย EP ที่ 10 มันจะกลับมาเมื่อถึงเวลาของมัน ค่อนข้างเหนื่อยใจนะเพราะว่า Tiktok ไม่ใช่ TikTok ดี YouTube แบบวิวดีๆมากเลยอะ PUBG แบบวิว300 100กว่า มัน Amazing ลิงกับหมาเด้ากันมากเลยแต่ว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาคนทำเพลงเฮ้ยก่อนที่เราจะเลิกเล่นอุ้ย ว้าวอุ้ยเจออีกคนนึงโอ้ my gosh โอ้เจออีกคนนึงว้าวมัน Amazing มากเลย หัวใจของฉันไปเลยเฮ้ยถ้าหัวเข้ามา
ไปแล้วสมองมัน
ฉันกำลังจะปีนบันไดขึ้นบ้าน ไป let's go บอกเลยนั่นแหละสวยสวยสวยไม่ใช่นี่นะสาวในทีมอ่ะ Amazing มากเลยอ่ะ เฮ้ย อุ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอา การมีสาวในทีมนี่มัน เยี่ยมจริง เฮ้ยเอาว่ะเหลือเชื่อกี่โอ้โห4 คิวไม่ตาย <laughs> อ้าวเฮ้ยอีกคน ออกไปแล้ว เอียงยิงเล็ง ล็อกเป้าหมาย45 เมกะเฮิรตซ์เอ้ยมึงให้กูส่องตูดทำไมเนี่ย นั่นแหละสวยสวยโอ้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 ย แม่งโดนลาดโอ้โดนลาด4ตัว อุ้ยได้อยู่ได้อยู่มีแววที่จะชนะอุ้ย หลังดิสโก้ อย่านี่ไง ไม่โดนสักเม็ดโอ้ยว้าวว้าวว้าว โอ้โหเพื่อน ถ้าไม่เลื่อนมานี่โอ้โหอุ้ยว้าวมันคือผมลิขิตหรือชะตานี่ชะตากรรมของเราที่มาอยู่ใกล้กูเนี่ย <laughs> เฮ้ย yes พี่ชอบ เนี่ยเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเวล60 30ดูมาแป๊บเดียวไอ้ห่านี่มันได้5 คิวแล้ว มาเนี่ยไม่ทันได้ยิงใครเลยเนี่ยหอยสักเส้นยังไม่เห็นเลยเอาเว้ยมาเว้ย ยังไม่ได้ซักคิวเลยปืนยังเป็นอันแรกเลยเนี่ย ยิงมัน เออตาย ไอ้รถแดงแม่งยังบืนทำเตสัตว์บืนหามึงเยอะแยะไอ้เหี้ย yes คลิปเนี่ยจะสั้นหน่อย มาครั้งนี้นี่แบบโอ้โหแสบตาจัดอ่ะนี่ผมมาต่อจากเมื่อวานเพราะว่า มันน่าจะคลิปมันน่าจะสั้นเกินประมาณสัก4 นาทีได้ มาแถม EP สุดท้ายเราก็ต้องแถมสักหน่อย เล่นอีกสัก1 2 2 นาทีพอละ อ้าว โอ้ โอ้ยโดน
Killing spree for the red team! Killing spree for the red team! The red team is in the
มาอีกแล้ว ตอนนั้นก็มาที่มาว่ะทำไมหน้ากูแบบ ดูแบนๆเนาะโอเค เอาเฮ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยมันเพื่อนร่วมทีมนี่หว่าแปลกนะตอนอัดคลิปไม่ตอนที่ไม่อัดคลิปไม่แหลกแต่ตอนอัดคลิปแหลก มันเป็นความผิดของดีเคท เอ้ย เอ้ย โอ้โหสกอร์เราดูน่าเกลียดมากนะตอนนี้มันจะ ไม่ตาย กูนี่ตายเองไงฮะ เออ yes แขกเลย ยิงอันนี้แลมโบเนี่ยกูข้าง เอ้ย3ว่า3เฮ้ยสกอร์ได้เท่ากันแล้วเว้ยว่าดูเดือดตัวนี้ดู ออกมาเสร็จ เฮ้ยมึงยังโผล่ มาทะลึ่งมาโผล่หน้าใส่อีกเฮ้ยเราว่าเราน่าจะแพ้แน่เลย ฉันไม่อยากแพ้ เฮ้ยเหลือ5แล้วเอาแล้วครับตอนนี้ลุ้นจัด ว่าเราจะแพ้หรือชนะ แต่ที่ดูรู้ยิงไม่ตายตอนนี้ลุ้นนั่นน่ะดูเก่งตูดเลยขี้จะหลุดตูดนั่น เออ แล้วฉันน่ะ แข็งแรงมากมันใช้ มันเติมยาวันละ2 ขวด หมายถึงยาคูนะอันนี้มันผมจำได้ว่ามันเป็นแค่แบบ ยึดด่านอะไอ้ด่านเนี่ยเป็นยึดแบบว่าพื้นที่อะ อย่างอันนี้สีแดงอันนี้สีดำอันนี้สีอะไรก็ไปยึดที่ไงมันช่างนานอย่างนี้2 นาทีเวลาโดยประมาณ11เริ่มแล้วจะเล่นมุกซะหน่อยเล่นมุกก็คือว่า ฉันรอขนาดนี้ฉันรอมานานแล้วยังรอได้ รอไปนานเหลือเกินแต่ไม่ใช่ไอ้8 ปีแม่งอันมันก็นานไป
ผมไม่ออก
ที่ของเรานะสำหรับว่าใครที่ไม่ใช่ที่ของเราก็อย่าไปอยู่เลย อยู่แล้วเจ็บเปล่าๆโอ้เจ็บไม่พอแหลกด้วย อุ้ยโอ้โหปืนนี้มันก็ดีดไปขึ้นฟ้าอะไรขนาดนั้น เจอฐานมาละ เจอรังมาละ บุกรังมันละ เอ้ย บุกรังบุกรังนี่ขณะนี้ยังเปลี่ยนฐานมาภาษาอะไรเธอเปลี่ยนใจ <laughs> โดนกูหลอยแน่ เรื่องลอยๆนี่พี่ชอบลอยคนนะไม่ใช่ลอยตูด ยิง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 เออ สวยยิงมัน นั่นแหละ ยิง โดนฟาไว้ฟาไว้เอ้ยนี่ไงมาแล้ว เอ้ยเอาวะมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอาวะชนะแล้ว <laughs> Yes เย้ชนะแล้ว สิ้นสุดการเดินทาง EP ที่ 20 ฉันจะกลับมาในวันที่โทรศัพท์ของฉันดี เพราะฉันคือ Nesggman นี่แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเป็นเกมอื่น สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ